สวัสดีครับ เอฟ ซี ที พี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่านิทานเนาะแห่งหมู่บ้านสันกลาคีรีศรีธันดรไกลโพ้นทะเลนู่นนะครับ แห่งประเทศสารขันเนาะ วันนี้ก็นางสมส่วนละครับผู้หญิงคนเดิมนะครับชอบแถชอบเอาสีข้างถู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 นะครับ มันหน้ามันโหนกออกมาไลฟ์สดในวันนี้นะครับโชว์โง่นะ โชว์โง่ของตนเองแล้วก็หัวเราะเสียงเป็นเป็นเป็นนะครับขยะแขยงนะขยะแขยงเออเขา แบบว่าเขามืดบอดนะเขามองไม่เห็นแสงสว่างจริงๆนะครับ เขาบอกว่า สปายไวน์คูลเลอร์นะครับเป็นน้ำผลไม้น้ำองุ่นนะ ทั้งทั้งที่ข้างขวดเขาเขียนไว้แล้วแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สปายขวดเล็กๆแค่นั้นนะครับเท่าเท่ากับเบียร์นะครับเบียร์ปกติทั่วไปขวดใหญ่ๆเลยนะครับ เบียร์ขวดใหญ่ก็มีแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แหละครับ มันเป็น สินค้าควบคุมนะครับซื้อขายเป็นเวลานะครับแล้วก็เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนี่ ซื้อไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ คนไหนจำหน่ายให้แก่เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนี่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ เครื่องดื่มชนิดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสปายไวน์คูลเลอร์อะไรก็ตามนะครับเวลาขับขี่นะครับไม่ว่าจะมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์อะไรก็ตามนะครับ กฎหมายเขาห้ามดื่มในเวลาขับขี่รถยนต์นะครับ จะมาอ้างว่าเออเป็นน้ำผลไม้ยังไงก็ตามนะครับผิดเต็มๆแล้วนะครับผิดกฎหมายแทนที่จะอยู่ เงียบๆไม่ต้องออกมาแถสีข้างนะครับแล้วก็มาโชว์โง่เนาะ นางสมส่วนคนนี้นะครับอยู่หมู่บ้านกสันกลาคีรีศรีนันดรนะครับ นางคงจะทะนงตนทะนงตัวอย่างมากเลยนะครับ คงคิดว่าไม่มีใครทำอะไรนางได้นะครับทั้งๆที่นางทำผิดกฎหมายอย่างโจ่งแจ้งนะครับ ดื่มในขณะที่ขับขี่นะครับตอนที่ไป เปลี่ยนยางรถยนต์นะครับก็มีเจ้าของร้านเขาก็บอกว่านางคนนี้ไปซื้อมาเติมดื่มนะครับ ไม่รู้กี่ขวดแล้วแต่ว่ามี YouTube นะครับเขาก็จับภาพนะครับจับภาพที่นาง ดื่มแล้วก็มีขวดไวน์อยู่ในรถนะครับหลายขวดเลยทีเดียวนะครับ มันเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับดื่มแอลกอฮอล์ ขณะขับขี่นะครับอยู่ในรถอะไรก็ช่างนะครับซึ่งมีเด็กเยาวชนอยู่ด้วยนะครับ ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับวันนี้นางก็ออกมาแถ ออกมาโชว์โง่ของตัวเองเนาะ นึกว่าแม่นอกไส้ของตัวเองโง่แล้วโง่อีกนะครับแถไปแถมา ไม่นึกไม่ฝันว่านางสมส่วนคนนี้ก็พอๆกันนะครับโง่แล้วยังอวดฉลาดออกมาแถสีข้างนะครับกูนะครับถูไถทะเลกทะเลกทะเลกนะครับ บอกว่ามันไม่ผิดกฎหมายมันเป็นเพียงแค่น้ำผลไม้นะครับน้ำองุ่น นะครับก็ไล่บรรดาที่ช่องยูทูบเบอร์ต่างๆที่ออกมาแชร์ออกมาพูดนั้นบอกว่าให้ไปศึกษาก่อนนะครับ ตนเองไม่ศึกษาแล้วก็ไปไล่ผู้อื่นที่เขารู้จริง ให้ไปศึกษาแต่ตนเองนี่โง่นะครับ ข้างขวดเขาก็เขียนทนโทษแล้ว นะครับแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเบียร์ หนึ่งขวดใหญ่เลยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเบียร์ทุกชนิดจะมีแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีไวน์บางชนิดนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เท่ากับเบียร์ขวดใหญ่หนึ่งขวดเลยนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ ยังออกมาแถหัวเราะแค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 ะ ทำเสียงเสยะเสยงนะครับ ทำให้คนเห็นแล้วก็ น่าคลื่นไส้นะครับในการที่นางคนนี้โชว์โง่นะครับ ในความมืดบอดของตัวเองนะครับผิดแล้ว ก็ยังออกมาแถนะครับแทนที่จะอยู่เงียบๆแต่กลับออกมาประจานตนเองหนักเข้าไปอีกนะครับ ครั้งก่อนนู้นก็เหมือนกันนะครับที่หมู่บ้านสันกาลาคีรีผู้หญิงคนนี้เลยครับที่ไปจ้างคน แอบถ่ายอดีตผู้ใหญ่บ้านสันกาลาคีรีคนหนึ่งนะครับ ไปแบล็กเมย์เขาจนเขาต้องออกจากตำแหน่งนะครับ แต่ว่า เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยความลับมันไม่มีในโลกนะครับมันก็มีกลุ่มคนในหมู่บ้านสันกาลาคีรีนี่แหละครับออกมาแฉ ออกมาเปิดโปงนะว่านางผู้หญิงคนนี้นางสมสวนคนนี้แหละครับ มีการว่าจ้างนะครับ โดยอัตรา ห้าพัน บาทให้ คนที่รับจ้างนี่ไปถ่ายอดีตผู้ใหญ่บ้านท่านนั้นนะครับที่หมู่บ้านสันกาลาคีรีนะครับ จนทำให้ผู้ใหญ่คนนั้นตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านสันกาลาคีรีนะครับ วีรกรรมของนางผู้หญิงคนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่นางทำขึ้นมานะครับนางแถไถโดยนางคงคิดว่าตัวเองนี่เหนือใครนะครับทะนงตนว่าข้านี่เหนือใครไม่มีใครทำอะไรได้นะครับ ไม่แน่นะครับตอนนี้อาจจะมีบุญเก่าที่คอยคุ้มครองเขาอยู่นะครับแต่วันใด บุญเก่านี้หมดไปนะครับกรรมเวรต่างๆที่ก่อที่ทำขึ้นมานี่มันจะถึงคราวที่จะต้องเอาคืนนะครับไม่ช้าไม่นานนางต้องได้เจอคดีความเป็นอย่างแน่แท้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้ฟ้องร้อง กับ น้องชายของตนเองครับฟ้องร้องมีเรื่องมีราวกันในชั้นศาล แต่พฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะครับไม่รู้จักสำนึกไม่รู้จัก สำเนียกตัวเองว่าตัวเองนี่ทำผิดไปมากแล้วนะครับไม่มีความกระดากอายเลยว่าตัวเอง หลงทางผิดนะครับ ในละคุณพ่อแม่เอาแม่ตนเองมาประจานนะครับให้ แม่นอกไส้ออกมาด่าทอนะครับแฉข้อมูลแม่นะครับ ผมก็เห็นในคลิปของนางนะ ที่นางเอาแม่ตนเองมานินทานะครับมาล้อเลียนผ่านช่องตนเองให้ให้บรรดา เอฟ ซี ตนเองได้หัวเราะนะครับ แต่ก็คนที่มาคอมเมนต์นั่นก็เห็นดีเห็นงามเลยนะครับด่า ด่ายายนะครับแต่ผู้หญิงคนนี้กลับ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะครับกลับหัวเราะนะครับหัวเราะ เยาะเย้ยแม่ตนเองนะครับ เกิดมาไม่เคยเห็นเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยครับ ลูกจะเนรคุณแม่แบบนี้นะครับ ผมว่ากรรมเวรต่างๆที่นางก่อนางทำเนี่ยไม่ช้าไม่นานต้อง ตามถึงตัวนางแน่นอนนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครทำอะไรนางได้อาจจะมีบุญเก่าคุ้มครองไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าวันใดบุญเก่าที่คุ้มครองหมด วาระเมื่อไหร่นะครับเวรกรรมใหม่ที่สร้างขึ้นมานี่แหละครับ จะส่งผลทำให้นางต้องได้รับ กรรมเวร อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับ เราก็คอยดูต่อไปปล่อยให้นาง ลำพองนะทะนงตนไปก่อน คงคิดว่าไม่มีใครทำอะไรได้คงคิดว่ามีแบล็กใหญ่หนุนหลัง นะครับ สิ่งต่างๆที่นางก่อกรรมก่อเวรกรรมขึ้นมาที่หมู่บ้านสันกลาคีรีนะครับก็มีชาวบ้าน ออกมาแชร์นะครับพฤติกรรมต่างๆทำให้บรรดาโลกนะครับประชาชนส่วนใหญ่ได้รับรู้พฤติกรรมเก่าๆที่นางทำและก็หมกเม็ดหมกซ่อนไว้นะครับ ทุกวันนี้รู้ไส้เห็นชาติกันหมดนะครับว่าพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อไม่ช้าไม่นาน นางต้องพบจุดจบอย่างแน่นอนนะครับรอถึงวันนั้นนะครับเวรกรรมมันมีจริงๆนะครับ นางไม่สำนึกเลยนะครับ แต่ก็ช่างเถอะมันเป็นกรรมของนางเนาะมันเป็นชีวิตของนางแต่เราดูไว้เพื่อเป็นข้อศึกษานะครับศึกษาว่าบุคคลแบบนี้การทำตัวแบบนี้เราไม่สมควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน